สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ มาเจอกันต่อในกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะอ่าวัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ มีดินสออย่างเดียวค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ทางซ้ายมือ จะมีภาพนะคะที่เหมือนกับทางขวามือเลย แต่จำนวนจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะเราจะโยงเส้นจับคู่ไป ภาพที่เหมือนกันแต่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะอ่ะ ตอนนี้แตงโมมีหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็มาหาแตงโมค่ะที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแตงโมหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเป็นสองก็แตงโมสองชิ้น อันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ค่ะ ต่อไปดอกอัญชัน ว้าว เหมือนของคุณครูพี่โฟกัสที่นำมาเลยใช่ไหมคะอ่าดอกอัญชัน หนึ่ง สอง สองดอก เราก็โยงเพิ่มขึ้นไปอีก สามดอกใช่ไหมคะ เพราะสองเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสาม ถูกต้องค่ะ ใบเตยค่ะหนึ่ง สอง สาม สามเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่อันไหนเอ่ยอ่าอันนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกต้องค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามีสี่นะคะสี่เพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะเป็นห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกต้องค่ะเด็กๆและสุดท้ายอ่าแตงโมอีกแล้วค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแตงโมห้าชิ้นนะคะห้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะเป็นหกค่ะถูกต้องค่ะเด็กๆก็โยงเลย อ่าเมื่อเด็กๆโยงเส้นจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่และถ่ายรูปผลงานของเด็กๆมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ